สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งนะคะ ในรถรุ่น NextGen Ranger Wildtrak Cup C Bi Turbo ค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิด500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเป็นสีพิเศษค่ะ แล้วก็มี roller shutter ด้วยนะคะ ฝาเปิดปิดท้ายกระบะไฟฟ้าค่ะ สุทธิค่าตัวน้องวันนี้อยู่ที่ 1,374,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าเดิมเลยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ รังผึ้งเป็นสีดำเงา ตัวขอบกระจังค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟแบบนี้เลย พร้อมโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ มีกล้องด้วยนะคะ 360 องศาค่ะ ขยับมาที่ไฟด้านหน้าค่ะสำหรับไฟหน้านะคะเป็น Matrix LED มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงอัตโนมัติพร้อมนะคะ ไฟเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบป้องกันไฟแยงตาค่ะ แล้วก็ ไฟ auto high beam ระบบ auto high beam เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ ไฟ daytime running light ตัว C cam แสงสีขาวแบบนี้ค่ะ และสำหรับกันชนหน้าเป็นสีเทากาไฟนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชายกันชนเป็นสีเงินพร้อมกับตะขอลากจูงนะคะ คู่หน้ามาให้ทั้งซ้ายและขวา ไฟตัดหมอกเป็น LED จากโรงงาน ระบบด้านหน้ามีระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินแล้วก็ระบบ lane keeping ค่ะ สำหรับตัวคิ้วล้อค่ะขนาด 3 นิ้วนะคะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วสีดำผิวเป็นเปลือกส้ม แล้วก็ล้อเลือกใช้ล้อเดิมไปเลยค่ะวันนี้นะคะ ตัวขนาดรอบวง 18 นิ้ว แม็กสีเทากาไฟจับคู่กับยางกูดเยียซีรีส์ยาง 255 65 R18 ค่ะ โช้ครุ่นนี้เป็นโช้ค monotube นะคะ และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟคีบระบายความร้อนกระจกมองข้าง สีเทากาไฟมีระบบ blind spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างด้วย ไฟเลี้ยวค่ะ กล้อง 360 องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวค่ะ มีมาให้ด้วย ด้านบนค่ะ ราวหลังคา Wildtrak นะคะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะคะสำหรับราวหลังคาเป็นสีเงินแบบนี้ค่ะ ฟิล์มนะคะ พี่ๆสามารถเลือกความเข้มของฟิล์มได้ว่าต้องการรอบคันกี่เปอร์เซ็นต์บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์แจ้งได้เลย มีในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ตัวนี้ที่เป็นฟิล์มใสของ Ultimate ให้ด้วย มือเปิดนะคะ มาด้วยสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเอง สติกเกอร์สวยๆค่ะ รอบคันลายกราฟิกสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ และสามารถออกแบบดีไซน์ได้ด้วยนะคะ ต้องการแบบไหนสามารถแจ้งได้เลยค่ะ บันไดข้างค่ะ ชายบันไดเป็นสีเดียวกับราวหลังคา มีร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นค่ะ แล้วก็สำหรับท้ายกระบะนะคะ signature เลยนะคะ ที่ สำหรับรุ่น Wildtrak ที่มี sport bar 2ชั้นด้านบนสีเทากาไฟและด้านข้างเป็นสีเงินค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่มาจากโรงงานนะคะ นั่นก็คือมีตัว roller shutter ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าแบบนี้เลยค่ะ ตัวฝาท้ายสามารถควบคุมการเปิดปิดได้ทั้งหมด 3 ที่ด้วยกันที่รีโมทค่ะ ฝาท้ายนะคะ แล้วก็ภายในห้องโดยสารนั่นเอง ไฟท้ายเป็น LED เต็มระบบแบบนี้เลยสวยๆ อย่างนี้เลยนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ ฝาท้ายค่ะก็เป็นแบบ Easy Lift ค่ะ มีเหล็ก Torsion Bar ช่วยผ่อนแรงนะคะ และสำหรับคันนี้เพิ่มเติมในส่วนของตัว Slow Down ค่ะ ของ GT Pro นั่นเองค่ะ แล้วก็มีช่องต่อไฟนะคะ 230 โวลต์และ 12 โวลต์ แล้วก็สวิตช์นะคะ ควบคุมฝาท้ายนั่นเองค่ะ กระบะ liner ก็เป็นลอนเรียบนะคะ ตัวนี้ก็เวลานั่งไม่เจ็บก้นเลย โอเค ไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ กล้องนะคะ เอ้ย ตัวนี้โลโก้ Ford ค่ะ แล้วก็มีกล้องนะคะ พี่ๆค่ะ ฝั่งใต้โลโก้เนาะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ บริเวณฝาท้ายเพิ่มเติมทำให้รถดูสวยงามนะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ ตรง Ranger ตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมนะคะ สติกเกอร์ กันชนท้ายค่ะ ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟ ด้านท้ายมีในส่วนของตัวระบบนะคะ เตือนกันชนด้านหลังค่ะ แล้วก็มีระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเองสำหรับระบบความปลอดภัยค่ะ รุ่นนี้เขาก็มีถุงลมนิรภัยด้วยกันทั้งหมด 7 จุดค่ะ มีระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำระบบเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีค่ะ เราก็มีในส่วนของตัวระบบนะคะ ช่วยค่ะหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการปะทะค่ะ ระบบอำนวยความสะดวกนะคะ ก็มีในส่วนของตัว Cruise Control Adaptive Cruise Control พร้อมกับระบบ Stop and Go ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันค่ะ แล้วก็มีระบบในส่วนของตัวช่วยชะลอความเร็วขณะลงทางลาดชันนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับตัวขับ4 ตัวด้านหลังค่ะ diff lock เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ พี่ๆขาเก่งกี้ลืมบอกไป โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆท่านใดกำลังมองหานะคะ และก็สนใจสำหรับตัว NextGen Ranger ในทุกๆรุ่นเลย สามารถทักทายสอบถามเก่งกี้ได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ แล้วก็สามารถรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมทั้ง NextGen Ranger และ NextGen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้นะคะ รับชมแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย